สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันพฤหัส โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนเมษายน 2564 นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท แล้วก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะ โดยก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมไปจนถึงทุกวันนี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ มาเริ่มต้นดูกันเลย หน้าไพ่ความรักคนวันพฤหัสในเดือนนี้ตัวคุณน่ะจะยังคงมีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคู่ของคุณอยู่นะ หากจะมีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยก็สามารถควบคุมความรู้สึก ควบคุมอารมณ์ต่างๆเอาไว้ได้อะเป็นการรักษาสถานะที่ดีทางความรักเอาไว้อะครับ แต่ก็มีคำเตือนอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันอาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาพัวพันให้เกิดความวอกแวกขึ้นมา แต่คุณก็ยังสามารถควบคุมความรู้สึกต่างๆเอาไว้ได้ดีนะครับเนี่ย ส่วนคู่ของคุณน่ะก็จะยังมีความยึดมั่นในเป้าหมายจุดยืนของตัวเองอยู่นะ มันจะมีการเดินหน้าเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นตามที่เขาตั้งใจเอาไว้อะครับ อาจจะเป็นเรื่องธุระหน้าที่ต่างๆ ที่เขาอยากไปทำตรงจุดนั้นนะ หรือถ้าหากว่ามันจะไม่มีการแยกตัวออกจากกันล่ะไพ่ก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังมีความยึดมั่นมั่นคงในความรักที่ดีกับคุณอยู่นะครับ สามารถทิ้งสิ่งแย่ๆเอาไว้เบื้องหลังได้นะ เพื่อที่จะรักษาความรักกันไว้ต่อไปอะ เนี่ยพวกคุณนะจะยังคงสามารถแสดงออกถึงความชัดเจนเปิดเผย ไม่มีอะไรที่ปิดบังกันนะเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ หากทำดีกันอยู่แล้วตรงนี้ก็ถือว่าดีไปนะ ความรักก็จะยังคงมีความสุขกันได้ ไม่มีปัญหาอะไรมากนักนะ แต่ถ้าหากว่าใช้ชีวิตกันแบบปิดบัง มีความลับเยอะมากเกินไปเนี่ย ไพ่ก็บอกว่าจะมีคนหนึ่งนะเริ่มรู้สึกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะเพราะถึงแม้ว่าจะรักกันดีแค่ไหนก็ตามนะ แต่ถ้ามีความรักปกปิดซ่อนเร้นกันมากเกินไปเนี่ย มันก็จะส่งผลให้มีความไม่ไว้ใจระแวงสงสัยกันขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะ รวมไปถึงมีแนวโน้มที่เด่นชัดว่ามันจะต้องมีความรักใหม่ๆเข้ามา เป็นการมีตัวเลือกทางเลือกเป็นมือที่3เข้ามาในเดือนนี้สูงมากเลยนะครับเนี่ย ซึ่งบางคนอาจจะเผลอตัวเผลอใจ ปล่อยให้มีความรักใหม่ๆเข้ามา แล้วก็เริ่มปิดบังกีดกันคู่ของตัวเองนะ ไม่ยอมเปิดเผยในเรื่องส่วนตัวกันสักเท่าไหร่อ่ะ จนทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดูหยุดชะงักพักตัวลงไปอ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับว่า คุณควรจะป้องกันความรักผิดๆไม่ให้มันเข้ามานะ แล้วก็ตัดจบปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายในคนใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ไพ่ความคิดของเขาเนี่ยเจ็ดเหรียญบอกว่าตัวเขาอ่ะก็กำลังหยุดนิ่งรอคอยรอดูท่าทีบางอย่างจากตัวคุณอยู่นะ เนี่ยมันเป็นสถานการณ์บางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรมากได้กว่านี้ไพ่ Judgment เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าความรักความรู้สึกต่างๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความลับกันมากเกินไปอ่ะตัวเขาก็จะได้รับคำตอบอยากได้รับความจริงบางอย่างจากตัวคุณอยู่ไงเนี่ยเขาอยากให้มีการเปิดเผยกันมากกว่านี้นะครับ รวมไปถึงมีการปลดปล่อยตัวเองมาเป็นอิสระกันด้วยอ่ะบางทีเขาอาจจะรอจังหวะที่จะมาพูดคุยเปิดเผยบางอย่างจากตัวคุณก็ได้นะเพราะการที่ต้องหยุดนิ่งกันแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ดูไม่มั่นคงสักเท่าไหร่อ่ะ เขาอยากให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันดูมีความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่ยอมรับกันได้มากกว่านี้ครับ เนี่ยบางทีเขาอาจจะมีสิ่งที่ปกปิดปิดบังคุณอยู่นะ ซึ่งการเก็บซ่อนซ่อนเร้นกันแบบนี้เขาก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะเขาอยากจะมีการพูดคุยเปิดเผยกันไปเลยอ่ะเพื่อให้มีความรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นกว่านี้ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เขาบอกว่าบางทีเรื่องราวความรักต่างๆที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณอยากให้มันเป็นเนี่ยคุณอาจจะไม่สามารถที่จะไปควบคุมจัดการเร่งรีบกับมันได้นะตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้อาจจะทำได้เพียงแค่หยุดนิ่งแล้วก็คิดดีทำดีทำหน้าที่ของคนรักที่ดีเอาไว้ก่อนนะ แล้วท้ายที่สุดเมื่อถึงเวลาแล้วเบื้องบนเขาจะมอบคำตอบเป็นคำตอบดีๆที่คุณต้องการก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็น่าจะมีความรักความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นในใจของคุณนะแต่มันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ดูไม่เหมาะสมไม่สามารถที่จะเดินหน้าทางความรักได้อย่างเต็มที่ เนี่ยไพ่อัศวินไม้เท้านะคุณอาจจะไปพบเจอความรักจากการที่เดินหน้าเดินทางไปพบเจอกับใครบางคนในการทำงานร่วมกัน หรือไม่ก็ ไม่คุณก็เขาจะมีหน้าที่การงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆไง มันก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบที่ต้องรักษาจุดนี้เอาไว้อะครับ รวมไปถึงคนที่คุณพบเจอเนี่ยอาจจะมีฐานะหรือวัยวุฒิที่ต่างกันก็ได้นะเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณนะ เนี่ยพอมันมีความไม่เหมาะสมที่จะเดินหน้าขึ้นมาเนี่ยก็เลยมีความคิดมากกังวลกับสิ่งต่างๆอยู่อะ รักก็รักแหละแต่ว่าทำอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่ามันมีเรื่องของภาระความรับผิดชอบอะที่ต้องยึดมั่นรักษาเอาไว้ก่อนไง หากปล่อยให้ความรักมันเกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายกับเรื่องการงานของคุณได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายในคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ไพ่ความคิดของเขาเนี่ยแปดเหรียญบอกว่าตัวเขาน่ะก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะเดินหน้าในการทำงานทำหน้าที่ของเขาตรงนี้ต่อไปนะครับไพ่ The World บ่งบอกถึงความสุขสมบูรณ์ที่เขามีอยู่แล้วในตัวเองอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะหาอะไรมาเติมเต็มกับชีวิตของเขาในตอนนี้นะเหมือนกับเขาไม่ให้ความสนใจกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยก็มองในเรื่องฐานะการงานการเงินความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ หรือแย่ๆหน่อยอ่ะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมในครอบครัวมีคนรักคู่ครองของเขาอยู่แล้วก็ได้นะ แล้วทีเนี้ยพอมีเรื่องความรักความใคร่เกิดขึ้นมาในวงงานในชีวิตของเขาอ่ะเขาก็เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายไม่ชอบใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ชอบคุณอ่ะ หรืออีกทางหนึ่งเขาอาจจะชอบคุณเหมือนกันแหละแต่ทีเนี้ยมันก็จะเป็นสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถเดินหน้าตอบสนองกับความรักตรงนี้ได้ไงก็เลยรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่มันไม่ได้ดังใจตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการซาบซึ้งสำนึกบุญคุณนะ บางทีอ่ะคุณกับคนคนนั้นอ่ะอาจจะมีเรื่องราวของการที่ต้องช่วยเหลือทำอะไรร่วมกันนะแล้วมันก็เป็นเรื่องบุญคุณที่มีต่อกันขึ้นมานะเป็นตัวผูกพัน ผูกมัดให้มีความรู้สึกดีๆกันขึ้นมานะครับ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือไพ่อาจจะบอกให้คุณอ่ะเห็นถึงคุณค่าเห็นถึงสิ่งดีๆที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้กันไว้นะ ควรจะรักษามันเอาไว้อ่ะให้มันเป็นเช่นเดิมอ่ะอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นกันอยู่ตอนนี้ให้มันไม่เหมือนเดิมสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะครับ หน้าไพ่คนที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นมานะมีสิ่งที่เตือนอยู่อะ ไพ่เด็กไม้เท้าอะผมรู้สึกว่ามันเป็นการบอกให้คุณมีความตื่นตัวระมัดระวังในการแสดงออกทำสิ่งต่างๆในความรักเอาไว้สักนิดหนึ่งนะ อาจจะเป็นคู่ของคุณเองก็ได้อะที่เริ่มมีความตื่นตัวจ้องจับผิดบางอย่างกับตัวคุณอยู่อะ เนี่ยไพ่ Lovers มันจะมีเรื่องความรักใคร่ความหึงหวงบางอย่างที่เกิดขึ้นมานะ อาจจะมีความรักผิดๆเกิดขึ้นมาก็ได้ในเดือนนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่อาจจะดูแห้งเหี่ยวกันลงไปนะไม่ค่อยมีความหวานชื่นเท่าที่ควรนะ แล้วก็เริ่มเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกันเรื่อยๆ หากที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีสิ่งที่ปิดบังคู่ของคุณแล้วคุณก็เก็บมันเอาไว้ได้ดีเนี่ยก็ขอให้คุณระวังตัวเอาไว้นะว่าความลับที่คุณปกปิดเอาไว้อะมันอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวนี้มันจะมีการตื่นตัวระแวงสงสัยกันขึ้นมาแล้วครับ ก็ต้องระวังไว้สักนิดหนึ่งนะอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักผิดๆก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะเรื่องหน้าที่การงานการกระทำการเงินต่างๆก็ได้นะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่า สิ่งที่เขาทำกับคุณสิ่งที่ไม่ดีสิ่งรุนแรงต่างๆเนี่ย มันก็เกิดจากการที่เขารักคุณมากนะ เนี่ยเขาก็อยากให้มีความเด็ดขาดชัดเจนรู้สึกถึงปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องการปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นต่อไปอ่ะเนี่ยตัวเขาก็อาจจะไม่ชอบความรู้สึกที่ต้องมาพ่ายแพ้รู้สึกว่าต้องมาทนอยู่กับความรักที่ไม่ดีไงเขาอยากจะควบคุมจัดการเอาชนะปัญหาต่างๆเนี่ยให้มันเป็นอย่างที่ใจเขาต้องการให้ได้อะครับดังนั้นถ้าหากว่าเขารู้สึกถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในใจขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่เฉยอะแล้วก็ลุกมาแก้ไขกับมันทันทีนะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้ก็ยิ่งเป็นการมาย้ำเตือนนะว่าการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆให้แต่ละฝ่ายเนี่ยได้รับรู้ในเรื่องราวของกันและกันเอาไว้อะไม่มีความลับต่อกันเนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ เป็นการตัดปัญหาแต่เนิ่นๆนะไม่ให้มีความคิดระแวงสงสัยซึ่งกันและกันแล้วก็จะก่อให้เกิดปัญหาบานปลายมาทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเปิดเผยจริงใจเอาไว้ก่อนนะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ